แบบพี่อังเลยว่าตกลงใครจะก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่งทราบว่าโบดี้มาแบบออนไลน์นะครับ คือผมคิดว่า ก็ฟังจากเมื่อเช้านะครับ แล้วก็ตลอด สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมว่าหลายคนในห้องนี้ก็คงจะ มีความรู้สึกคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ ความรู้สึกที่จริงๆตั้งแต่คลิปวิดีโอตอนแรกแล้วก็จนกระทั่งถึง วงเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็คงจะรู้สึก เสียใจนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่า มันถ้าตั้งสติกันดีๆนะครับ ในทางการเมืองเนี่ยมัน มีคำถาม หรือว่ามันมีถ้าถอยหลังจากเหตุการณ์นี้ถอยออกมาสักหน่อยหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็เพ่งกลับไปดูสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่กี่วัน นะครับ อย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีคำถามที่ตามมาอยู่นะว่าการตัดสินใจในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ ก็เป็นการตัดสินใจในทางการเมืองนะครับ ที่เกิดขึ้น และมีผลกระทบ กว้างไกล ผมเข้าใจว่าจากคำให้สัมภาษณ์ หรือว่าถ้อยแถลงที่เกิดขึ้นหลัง ในระยะหลังเนี่ยนะครับของตัวแทนของรัฐบาลเองเนี่ยนะครับ ก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขามีการประเมินว่าผลกระทบมันจะกว้างไกลขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้นั่งย้อนดูนะครับว่าการตัดสินใจเหล่านี้เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะฮะ แล้วมันมีสมมติฐานอะไรบ้างนะครับ ผมคงจะไม่ไล่เรียงให้มากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เท่าที่ข้อมูลที่เรามีเนี่ยนะครับ การตัดสินใจ ครั้งนี้อย่างเป็นทางการก่อนนะฮะอย่างเป็นทางการเนี่ย น่าจะใช่การประชุมสภามช.ในวันที่ 17 มกราคมหรือเปล่านะครับ อันนี้ยังเป็นปริศนานะครับ เพราะว่ามันมีข้อคำสั่งหลังจากนั้นตามมาให้พิจารณาผลได้ผลเสียของการส่งกลับ นะครับ แต่การตัดสินใจทางการเมืองก่อนเข้าสู่สภามช.น่าจะมีก่อนหน้านั้น โดยใครหรือว่าโดยการคำนวณผลได้ผลเสียอย่างไร เหล่านี้เป็นปริศนาอยู่ในเวลานี้นะครับ ปริศนาประการที่2ก็คือเรื่องกระบวนการในการส่งกลับ การติดต่อประสานงานเหล่านี้ก็เป็นเรื่องปริศนาเช่นกันนะครับ เอาเข้าจริงๆข้อถกเถียงที่วินาทีนี้ที่เรายังถกเถียงยังไม่เสร็จนะครับ ว่าตกลงแล้ว คือทางฝั่ง ผู้ที่ใกล้ชิดกับผู้ต้องกักเนี่ยเราชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยคุณหมอก็ยืนยันให้เราทราบว่าบทสนทนาตลอด 15 ครั้งที่เข้าไปเยือนในระหว่างตั้งแต่ปี 66 ไปแล้วจนกระทั่งถึงปัจจุบันก่อนหน้าที่จะถูกส่งกลับเนี่ย ไม่มี ไม่มีคำพูดหรือว่าการแสดงท่าทีใดๆที่ของผู้ที่ต้องกักเนี่ยที่จะเดินทางกลับไป ประเทศจีนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นพยานคนใหม่นะครับที่น่าจะเป็นหมุดหมายหนึ่งนอกเหนือจากบรรดาจดหมายต่างๆนะครับ แต่คำถามก็คือว่าความสมัครใจเนี่ยนะครับเงื่อนไขหนึ่งที่สำคัญมากของการส่งกลับไม่ส่งกลับเนี่ยนะครับคือการความสมัครใจนะครับ กระบวนการในการหลังจากตัดสินใจแล้วและกระบวนการในการได้มาซึ่ง สิ่งที่เรียกว่าการสมัครใจเนี่ยคงจะถูกทำขึ้นนะครับ น่าจะหลังวันที่ 17 เป็นต้นมานะครับแต่ก่อนหน้านั้นถ้าพี่ติจำได้นะครับเมื่อกี้ก็มีการพูดถึงการอดอาหารนะครับการอดอาหารของผู้ต้องกักเกิดขึ้นในช่วงประมาณ ต้นเดือนมกราคม นะครับ ดังนั้นมันคงมีสัญญาณบางอย่างนะครับที่จะสื่อสารและก็ต้องการบอกว่าตัวเองเนี่ยนะครับ ปฏิเสธ หรือว่าไม่เห็นด้วยไม่เห็นชอบกับแนวทางที่กำลังจะมีการพิจารณาเกิดขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตาม นะครับ สิ่งที่เป็นปริศนาสองเรื่องสองสามเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ในทางการเมืองก็ต้อง ติดตามนะครับไต่สวนนะครับสอบถามเพื่อดึงความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาเรื่องนี้จะสัมพันธ์กับคดีความนะครับที่อาจจะมีบางกลุ่ม นะครับที่จะดำเนินการต่อนะครับแต่ในทางการเมืองความรับผิดชอบครั้งนี้ใหญ่หลวงมากครับที่ฝ่ายการเมืองหรือว่านายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรี ที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะต้องมีการแสดงความรับผิดชอบนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้ก็มีบางท่านพูดนะผมขอย้ำอีกทีหนึ่งนะ เมื่อหนึ่งเมื่อใดเนี่ย การอธิบายต่อปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ใช้คำลวงแล้วหรือว่าใช้คำโกหกแล้ว นะครับคำโกหกเหล่านั้นก็จะเป็นพื้นฐานที่นำไปสู่คำโกหกอื่นๆอีกตามมา และกลายเป็นว่าสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตของคน 40 คนที่ถูกส่งกลับนั้น มันสัมพันธ์กับความมั่นคงของชาติประเทศนี้ด้วย มันกลายเป็นอย่างนั้นไปแล้วนะครับ เมื่อกี้มีคนพูดถึงความเป็นบรรณาการใช่ไหมที่เราเหมือนเราส่งเยี่ยมกล้องไปที่จีนใช่ไหมกลายเป็นว่าชะตากรรมที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าชีวิตเขาจะเป็นอย่างไรภาพของชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นเนี่ย จะสั่นคลอนมีโอกาสที่จะสั่นคลอนเสถียรภาพของรัฐบาลไทยได้ความเชื่อมั่นของรัฐบาลไทยได้และท้ายที่สุดกำหนดการตัดสินใจ ของรัฐบาลไทยได้ด้วยซ้ำไป นะครับเรื่องนี้น่ากลัวมากๆครับเป็นผลกระทบในทางการเมืองที่ด้านหนึ่งคือทำให้เห็นว่าตกลงแล้วประเทศไทยในวินาทีนี้จากแต่เดิมเราพยายามรักษาดุลอำนาจระหว่างสองขั้วอำนาจของโลกตอนนี้เราเริ่มชัดเจนแล้วครับว่าเราเลือกแล้ว แต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่าผลกระทบเหล่านั้นเนี่ยรัฐบาลได้มีการประเมิน ผลได้ผลเสียขนาดไหน นะครับ ก็คิดว่าผมคงต้องเปิดประเด็นประมาณนี้นะครับที่จะต้องรับผิดชอบต้องคือในฐานะสสซึ่งเราทำงานในฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ต้องแสวงหาความแสดงความรับผิดชอบนะครับ ต่อการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับ เมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะครับผมเองก็กับเพื่อนๆสสหลายคนก็ร่วมกันตั้งญัตติด่วนด้วยวาจา ในช่วงจังหวะเวลาที่ความชัดเจนยังไม่เกิดขึ้นเท่าไหร่นักแต่เราพบว่าแม้กระทั่งการสื่อสารเรื่องนี้ อำนาจอธิปไตยในเชิงข้อมูลข่าวสารนะ กลายเป็นว่าเราได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวของรัฐบาลจีนก่อน ที่จะมีการสื่อสารในเย็นวันนั้นของรองนายกนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็คงต้องมาดูครับว่า ใครจะต้องรับผิดชอบนี้แล้วก็ผู้ที่รับผิดชอบนั้นจะต้องมีความรับผิดรับชอบอย่างไรนะครับประเด็นที่สองนะครับผมอยากจะฝากก่อนที่จะให้ พี่อัคนานะครับแล้วก็ฟูอาดี้นะครับ คือมองจากมุมของสส ที่ ดันนับถือศาสนาอิสลามด้วยนะครับ คือเว็บแรกพอผมรู้สึกมานั่งทบทวนกันอีกทีนะครับ วันที่พวกเขาส่งกลับไปเนี่ยนะครับเป็นวันก่อนหน้าเข้าเดือนรอมฎอนไม่กี่วันประมาณวันสองวันนะครับ ผมมานั่งนึกทบทวนนะเดือนรอมฎอนของอุยกูร์ของซินเกียงเนี่ย จะเข้าก่อนเรา คือเขาเข้า ในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนของเราเนี่ยเราไม่เห็นดวงจันทร์ในเย็นวันศุกร์นะครับ เราก็จะเข้าในเดือนในวันอาทิตย์ในโซน Southeast Asia เนี่ยจะเข้าวันอาทิตย์เป็นส่วนใหญ่เป็นวันที่1เดือนรอมฎอนแต่ของเขาเนี่ย เข้าวันเสาร์ก่อนนะครับ ซินเจียงเนี่ยมีชื่อเสียงเยอะแยะมากมายชื่อเสียด้วยนะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดเรื่องการริดรอนสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนา นะครับการพยายามจะกดขี่บีทาจำกัดเสรีภาพเหล่านี้เป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับ เรียกได้ว่าย้อนกลับไปตั้งแต่ปี ทศวรรษ 2010 เป็นต้นมาหลังจากนี้มีการลุกฮือแล้วก็รัฐบาลจีนมีความเข้มงวดมากขึ้น เราไม่รู้จริงๆนะครับผมเองไม่รู้จริงๆว่าคนที่ตัดสินใจหนีออกมาเนี่ย เป็นผลมาจาก คือสำหรับมุสลิมนะครับเราเรียกสิ่งที่การหนีแบบนี้หรือว่าการหลบภัยแบบนี้ออกมาเนี่ยเราเรียกมันด้วยเทอมในทางศาสนาว่าฮิจเราะห์ คือฮิจเราะห์เนี่ยคือการ โยกย้ายเอาตัวเองออกมาจากสถานที่ที่เลวร้ายเพื่อ คาดหวังแล้วก็ขอต่อพระผู้เป็นเจ้าให้ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า นะครับการเคลื่อนย้ายตัวเองเหล่านั้นเป็นไม่ใช่เป็นแค่การเอาชีวิตรอด เท่านั้นนะครับแต่มันมีความหมายในทาง เชิง จิตวิญญาณและก็การผูกสัมพันธ์กับพระผู้เป็นเจ้าด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการหนีออกจากการกดขี่กรีธาในทางศาสนาและความเชื่อเหล่านั้นเนี่ย เป็นการตัดสินใจที่ใหญ่หลวงมากนะครับ เป็นการตัดสินใจที่ใหญ่หลวงแล้วก็เขาก็อยากจะ ได้มาซึ่งเป้าหมายที่ดีกว่า ทีนี้พอนึกถึงย้อนถึงการส่งกลับไปแล้วผมก็ย้อนกลับไปสู่บรรดาข่าวและรายงานก่อนหน้านั้นทำให้เรา นึกไม่ตกครับว่าในฐานะมุสลิมในฐานะพี่น้องมุสลิมเองที่เรา มันจะรู้สึกยังไงถ้าเกิดว่ากลับเข้าไปสู่ในดินแดนที่แม้แต่คุณจะตัดสินใจถือศีลอดและก็สอนลูกสอนหลานคุณให้ ถือศีลอด ซึ่งเป็น1ใน3พันธะหน้าที่พื้นฐานของมุสลิมเนี่ย คุณยังต้องแอบทำ นะครับคุณต้องหลบลี้ให้เจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าสื่อมวลชนที่เจ้าหน้าที่รัฐพามา เป็น แสดงความสุขสันติสุขที่มีอยู่ครับ คือมันคงอึดอัดน่าดูนะครับ และเรื่องนี้ผมเข้าใจว่ามุสลิมจำนวนหนึ่งนะครับ ที่รู้สึกกับมันนะครับ และก่อให้เกิดคำถามของเพื่อนสสของผมหลายคนนะครับในพรรคประชาชาติด้วย ผมเองคิดว่า นี่คือโอกาสเหมือนกันนะครับที่ในทางการเมืองในฝ่ายการเมืองอาจจะต้องหาความกระจ่างเหล่านี้ เดี๋ยวบ่ายวันนี้เนี่ยทุกพรรคการเมืองคงได้มีการ ประชุมพรรคกันทุกวันทุกบ่ายวันอังคารเนี่ยทุกพรรคก็มาประชุมกันนะครับ แล้วก็ ถ้าให้คำแนะนำหรือว่าให้ข้อเสนอแนะต่อเพื่อนสสในพรรคประชาชาติได้เนี่ย ความกระจ่างที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการที่ว่าเมื่อกี้นะครับการตัดสินใจในเรื่องนี้และกระบวนการในการนำพาคนกลับไปมีความสมัครใจหรือไม่มีการประเมินผลกระทบ ขนาดไหนเนี่ย ผมคิดว่าช่องทางหนึ่งที่ประชาชนอยากจะฟัง นะครับคือฟังจากพี่น้องมุสลิมจากสสมุสลิม ที่เรามีพันธะหน้าที่ในการที่จะพิทักษ์รักษาทั้งวิถีชีวิตของพี่น้องเรานะครับ ผมคิดว่าน่าจะต้องมีการคุยกันในพรรคประชาชาตินะครับและก็สื่อสาร ออกมาให้พี่น้องประชาชนคลายสงสัย ว่าตกลงแล้วการตัดสินใจครั้งนี้โดยที่มีหัวหน้าพรรค ประชาชาติเนี่ยนะครับ มีส่วนในการ แถลงด้วยและอย่าลืมนะครับเดี๋ยวพี่อังอาจจะให้ข้อมูลเพิ่มนะครับ หัวหน้าพรรคประชาชาติซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรียุติธรรมในปัจจุบันก็เป็นประธานคณะกรรมการป้องกันการซ้อมทรมานด้วย ซึ่งมันเกี่ยวข้องไม่โดยตรงเลยนะครับการประเมินการรับรู้ข้อเท็จจริง เหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ประชาชนโดยเฉพาะมุสลิมก็สงสัยกังขากันเพราะมันจะนำมาสู่ข้อประเด็นสุดท้ายที่จะขอทิ้งท้ายผลกระทบระยะยาวของมัน คือเราไม่มั่นใจว่าแนวทางแบบที่ รัฐบาลปักกิ่งจัดการกับชนกลุ่มน้อยมลายูไอ้ <laughs> ชนโทษทีชนกลุ่มน้อย อุยกูร์ ซึ่งมันสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับปัญหาในทางการเมืองเรื่องดินแดนเรื่องอำนาจอธิปไตยด้วยนั้นเนี่ย แนวทางแบบนั้นเนี่ย มันจะเป็นแนวทางที่สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นเวลากรุงเทพมองการจัดการ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือไม่อย่างไรครับ อันนี้ก็เป็นคำถามทิ้งท้ายที่คิดไว้นะครับ เพราะว่าหลายเรื่องมัน มีข้อสังเกตที่ควรต้องจับตามองนะครับ แต่ว่าผมคงไม่มีเวลาอธิบายไปมากกว่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ